สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวสวรักษ์อรันทิตค่ะ ผู้จัดทำสื่อ ict ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เป็นเรื่องคำสรรพนามของชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ สื่อนี้เป็นสื่อ ict ประเภทวิดีโอนะคะ โดยนักเรียนสามารถดูได้ในขั้นสอนค่ะ หรือนักเรียนสามารถดูได้ย้อนหลังนะคะ ถ้าจะไปดูที่บ้านสามารถดูได้บนช่องทาง YouTube ค่ะ สื่อนี้เรื่องคำสรรพนามมีจุดประสงค์ หนึ่ง ความอธิบายความหมายของคำสรรพนามและบุรุษสรรพนามได้ค่ะ สอง แยกบุรุษสรรพนามแต่ละชนิดได้ค่ะ สาม มีมารยาทในการอ่านและการเขียนค่ะ ช่องทางการรับชมนะคะ
วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามเป็นชนิดของคำชนิดที่สองนั่นเองเราจะไปเรียนรู้
ก็คือใน YouTube นั่นเองค่ะ การนำสื่อไปใช้ในการสอนนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามสอนในเรื่องคำสรรพนามค่ะ
เรื่องบุรุษสรรพนามกันซึ่งบุรุษสรรพนามก็เป็น
และถูกนำไปใช้
คำที่ใช้แทนผู้พูดผู้ฟังผู้ถูกกล่าวถึง
ให้นักเรียนดูในขั้นสอนนั่นเองค่ะ
ซึ่งเป็นคนก็ได้เป็นสัตว์ก็ได้
โดยสื่อนี้สามารถให้ความรู้
และเป็นสิ่งของก็ได้
นะคะ และก็ให้ตัวอย่างได้ชัดเจนค่ะ ต่อจากนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะคะ รับชมสื่อ ict ในรายวิชาภาษาไทยเรื่องคำสรรพนามได้ณบัดนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยกับคุณครูสวรักษ์อรันทิตนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องคำสรรพนาม คำสรรพนามนั้นคืออะไร เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบความหมายกันก่อนนะคะ คำสรรพนามนั้นก็คือเป็นคำที่ใช้แทนคำนามค่ะ เป็นคำที่ใช้แทนคำนามที่กล่าวมาแล้ว เพื่อจะได้ไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำอีก โดยเราจะใช้คำสรรพนามแทนค่ะ วันนี้เรามารู้จักชนิดของคำสรรพนามชนิดที่หนึ่ง นั่นก็คือบุรุษสรรพนามนั่นเองค่ะ บุรุษสรรพนามนั้นหมายถึงคำที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง ผู้ถูกกล่าวถึง ซึ่งเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นสิ่งของก็ได้ เช่น ผม ฉัน เธอ ท่าน เขา เป็นต้นค่ะ บุรุษสรรพนามนั้นสามารถแยกได้ทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกันค่ะ ชนิดที่หนึ่ง เป็นบุรุษที่หนึ่งแทนผู้พูดค่ะ ชนิดที่สอง บุรุษที่สองแทนผู้ฟัง และชนิดสุดท้ายบุรุษที่สามแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงค่ะ ไปดูชนิดที่หนึ่งกันเลย บุรุษที่หนึ่งแทนผู้พูด ใช้คำว่าอะไรกันบ้าง ฉัน ดิฉัน ผม กระผม เรา ข้าพเจ้า อาตมา อาตมานี่ใช้กับใครคะ ใช้กับพระนั่นเองค่ะ เรามาสังเกตจากตัวอย่างกันเลย ประโยคนี้ค่ะ ผมทำงานอยู่ในห้อง นักเรียนเห็นขีดเส้นใต้สีแดงคำว่าผมไหมคะ ทำหน้าที่อะไรเอ่ย เฉลย ผมทำหน้าที่เป็นผู้พูด ฉะนั้นจัดเป็นบุรุษที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปชนิดที่สอง บุรุษที่สองแทนผู้ฟัง มีคำว่าอะไรกันบ้าง มีคำว่าคุณ เธอ เอง ท่าน โยม เรา คำว่าโยมใครเรียกเราคะ พระใช้เรียกเรานั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยประโยคนี้ คุณไปเที่ยวที่ไหน ขีดเส้นใต้คำว่าคุณ คำว่าคุณทำหน้าที่อะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 อ่า คำว่าคุณทำหน้าที่เป็นบุรุษที่สองนั่นเองนะคะ ทำหน้าที่เป็นบุรุษที่สอง ทำหน้าที่เป็นผู้ฟังนั่นเองค่ะ ต่อไปชนิดที่สามนั่นก็คือบุรุษที่สามทำหน้าที่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวถึง มักมีคำว่าอะไรบ้าง ท่าน เขา พระองค์ พวกเขา มัน พระองค์เราใช้กับใคร ใช้กับพระราชานะคะ ตัวอย่างกันเลย พวกเขาเรียนที่เดียวกัน คำที่ขีดเส้นใต้คำว่าพวกเขา คำว่าพวกเขาทำหน้าที่อะไรเอ่ย ติ๊กตัก ติ๊กตัก เฉลย พวกเขาทำหน้าที่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวถึงนั่นเอง ฉะนั้นจัดเป็นบุรุษที่สามค่ะมาถึงขั้นตอนฝึกคิดฝึกทำหาคำสรรพนามกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปแยกบุรุษสรรพนามจากตัวอย่างกันเลยค่ะ ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะ อ่า เราได้โจทย์มา ผมไปทานข้าวกับคุณได้ไหม มีสองคำค่ะ คำว่าผมกับคำว่าคุณ ช่วยแยกให้หน่อย เป็นบุรุษที่หนึ่ง สอง หรือสาม ติ๊กตอก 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 เฉลย คำแรกเลยคำว่าผมแทนผู้พูดใช่ไหมคะ เป็นบุรุษที่หนึ่ง คำว่าคุณแทนผู้ฟังใช่ไหมคะ เป็นบุรุษที่สองนั่นเองค่ะอ่า ประโยคต่อไป ฉันเห็นมันคาบหนูเข้ามาในบ้าน สองคำเหมือนเดิมค่ะ คำว่าฉันกับคำว่ามัน เป็นบุรุษที่เท่าไหร่เอ่ย เป็นบุรุษที่เท่าไหร่กันบ้าง ช่วยแยกให้หน่อย ติ๊กตัก อ่า มาแล้ว คำว่าฉันเป็นบุรุษที่หนึ่งนั่นเอง แทนผู้พูดใช่ไหมคะ และคำว่ามัน ไม่ใช่ผู้ฟังด้วย มันคือผู้ถูกกล่าวถึง ฉะนั้นจัดเป็นบุรุษที่สามนั่นเอง จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำสรรพนามและวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องบุรุษคำบุรุษสรรพนามนะคะ ฝากนักเรียนกลับไปทบทวนกันด้วยไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้า สวัสดีค่ะ